สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาถึง ตอนที่สอง อันเป็นตอนสุดท้าย ของเรื่องสยองขวัญสั่นประสาท จุดจบนักฆ่าหั่นศพ ความเดิมตอนที่แล้ว รถกระบะสีดำแล่นลิ้วออกไปจากบ้าน มุ่งหน้าสู่ชายแดนภาคตะวันออก ทั้งสองคิดกันไว้ว่า อาจกบดานในบ่อนคาสิโนในปอยเปตสักระยะหนึ่ง จนกว่าเรื่องจะสงบจริงๆ กลางดึกในรีสอร์ทที่เงียบงัน มันไร้ซึ่งสรรพสำเนียงใดๆ นอกจากเสียงลมแผ่วเบา ที่พัดผ่านยอดไม้โดยรอบ วดีนอนนิ่งในความมืด แต่หัวใจของเธอกลับเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาข้างนอก ในขณะที่ภายนอกเงียบงันอ้างว้าง มันเงียบเสียจนเหมือนว่าโลกทั้งโลก มันได้รกร้างไปแล้ว โลกได้หยุดหมุนไปแล้ว วดีสะกิดสมเด็จที่นอนอยู่ข้างๆ พี่เดช พี่เดช ทำไมมันเงียบวังเวงขนาดนี้ ไม่เคยเจอเลยอะ เสียงเธอเบาแทบกระซิบ แต่มันก็ชัดเจนในถ้อยคำท่ามกลางรัตติกาลที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน สมเด็จลืมตา ค่อยๆหันไปมองรอบตัว เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นที่ซึมลึกเข้าไปถึงกระดูก มันไม่ใช่ความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ แต่มันเป็นความเย็นที่คล้ายกับคลืบคลานออกมาจากภายในตัวของเขาเอง ความเย็นที่แทรกซึมเข้ามา พร้อมกับความหวาดระแวงที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เสียง ใช่แล้ว เสียงอะไร แต่มันไม่ใช่เสียงห่าเหวอะไรเลย มันเป็นความเงียบ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดเสียงกบ ร้อง จากบึงน้ำใกล้ๆมันก็เงียบหายไปหมด เหมือนกับธรรมชาติทั้งหมดหยุดหายใจ ไม่มีสภาพสำเนียงใดกล้า ผ่านเข้ามาในค่ำคืนนี้ พี่เดช พี่เดชไม่ได้ยินเสียงอะไรจริงๆหรือพี่ จะว่าไม่ได้ยินเลยมันก็ไม่ใช่นะ มันก็เหมือนมีเสียง แต่มันก็ไม่ใช่ สมเด็จลืมตาขึ้นมา เงี่ยหูฟังเสียงนั้นอย่างระแวดระวัง ก่อนที่เขาจะเดินไปกระชากผ้าม่านเปิดดูนอกหน้าต่าง ทุกอย่างก็ยังปกติ เงียบสนิท เป็นปกติ ภายในบริเวณรีสอร์ทมืดสลัวสลางภายใต้แสง ดาวระยิบระยับและแสงไฟบางดวง ริบหรี่ คนอื่นๆต่างพากันนอนหลับสนิทราวกับไม่มีสิ่งใดๆ ผิดปกติ หรือว่า มีแค่เขาสองคนเท่านั้นที่ได้ยิน เสียงประหลาด เสียงแห่งความเงียบนั้น เช้าวันใหม่ เขาทั้งสองไม่พบอะไรผิดปกติเลยจริงๆจึงตัดสินใจพักอยู่ที่นี่ อย่างไม่มีกำหนด หวังจะปล่อยให้ทุกอย่างเงียบหายไปกับกาลเวลา แล้วค่อยดำเนินชีวิต ไปตามปกติ อาบน้ำ ล้างรถซักเสื้อผ้า ทำลายล้างทุก ร่องรอยหลักฐาน ที่จะเชื่อมโยงพวกเขา ไปถึง สาเหตุแห่ง ความผิด หลังจากนั้นทั้งสองเดินไปนั่งจิบกาแฟที่ระเบียงไม้ของรีสอร์ท ลมพัดเบาๆ เสียงนกน้อยร้องเพลงอยู่ตามกิ่งไม้อันร่มรื่น แต่แล้ว เสียงรถตำรวจแล่นเข้ามาในรีสอร์ท เจ้าหน้าที่สองนายเดินเข้ามาพร้อมกับแจ้งว่า เราขอตรวจค้นรถและ ห้องพัก วดีกับสมเด็จสบตากัน พวกเขาเตรียมตัว เตรียมใจไว้รับมืออยู่แล้ว และมั่นใจว่าไม่มีหลักฐานใดๆหลงเหลือ ที่จะเอาผิด พวกเขาได้ ตรวจได้เลยค่ะคุณตำรวจ เราขอพูดว่า เราไม่รู้ เราไม่รู้ เราไม่เกี่ยวข้องตามข้อสงสัย หรือสมมุติฐานใดๆทั้งสิ้น ตำรวจไม่พบพิรุธหรือร่องรอยหลักฐานใดๆ ตามสมมุติฐานที่ได้รับประสานงานมาจากหน่วยงานสืบสวนสอบสวนส่วนกลาง จึงต้องกลับมือเปล่า แต่แล้ว ยังไม่ทันที่ตำรวจทั้งสองนายจะเอ่ยลาและก้าวออกจากรีสอร์ทแห่งนั้น กลิ่นเหม็นเน่ามหาศาลก็โชยคลุ้งขึ้นมากระทันหัน ทั้งๆที่ไม่มีวี่แววใดๆมาก่อนเลย แล้วเลือดก็ไหลซึมออกมาจากฝ่ามือของคนทั้งสอง วดีกรีดร้องขึ้นก่อน หล่อนพยายามปัดเลือดออกจากตัว ยิ่งปัดเลือดก็ยิ่งไหลออกมาไม่หยุด ทุกคนถอยกรูด ตำรวจมองดูด้วยความตกตะลึง พี่เดช เลือดเลือดมันมาจากไหนมากมาย เธอกรีดร้องพยายามเช็ดออก แต่มันกลับยิ่งไหลออกมาไม่หยุด สมเด็จหันไปมองประตูกระจกห้องพัก ก่อนที่หัวใจเขาจะหยุดเต้น เงาสะท้อนที่เห็นในกระจกนั้นมันไม่ใช่ตัวเขา แต่มันเป็นเงาของใครหลายคน รวมทั้งเงาศีรษะของสุวิมลที่สยะยิ้มอยู่ในเงาสะท้อนนั้น เลือดสีดำหยดย้อยออกจากปากของเธอ พร้อมเสียงกระซิบเย็นเยือกพวกมึงคิดว่าจะหนีพ้นมือหรือ หัวเด็ดตีนขาด เห็นไหมนี่ หัวกูก็เด็ดตีนกูก็ขาดแล้ว ก็ไม่ยอมปล่อยให้พวกมึงลอยนวลไปได้ยังไงล่ะ ลืมแล้วหรือ ไอ้เพื่อนชาติชั่ว <laughs> เลือดสีดำยังคงทะลักไหลออกมาจากรูขุมขนของสมเด็จ และวดีอย่างรุนแรง อาบไหลไปทั่วร่าง แม้แต่ปากและจมูก ก็ไม่เว้น พวกเขาพยายามดิ้นรนสุดแรงเพื่อจะหนีจากสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ทว่า ร่างกายกลับอ่อนแรงลงทุกขณะ ทุกขณะ วดีล้มลง หอบหายใจหนัก เสียงสะอื้น แผ่วเบา ขณะเลือด ค่อยๆเนืองนอง ไหล รอบร่าง สมเด็จพยายามพยุงตัวขึ้น แต่แขนขาไร้เรี่ยวแรง เหมือนถูกดูดพลังไปหมด เขาอ้าปากพะงาบพะเงยจะร้อง แต่มีเพียงเลือดสีดำที่ไหลทะลักออกมาแทนเสียง เงาของสุวิมลในกระจกยังคงยืน ที่อยู่ตรงนั้น โดย ศีรษะลอยวนอยู่ไปมา ดวงตาแดงก่ำสะแยะปากด้วยความโมโหสุดขีด พวกมึง ไม่มีวันหนีพ้น ได้ยินไหม พวกมึงหนีไม่พ้น เสียงนั้นดังก้องอยู่ในโสตประสาทของทั้งสองเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เปลือกตาของพวกเขาจะหนักอึ้ง ลง จนปิดสนิท ร่างที่เปรอะเปื้อนเลือดนอนแน่นิ่ง ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของเจ้าหน้าที่ ตำรวจ ทั้งสองนาย และผู้คนในรีสอร์ทแห่งนั้น ที่เข้ามามุงดู ลมพัดผ่านรีสอร์ทเงียบสงัด ร่างไร้วิญญาณของ สองสามีภรรยา ที่แช่แข็งอยู่ในห้วงฝันร้ายของตัวเอง สยบยอมต่อโชคชะตากรรมที่ได้ก่อขึ้น เสียงลมพัดผ่าน ที่ทุกคน จับใจความได้เหมือนกันว่า พวกมึง ไม่มีวันหนีพ้น เงาของตัว ทุกคน ไม่มีวันหนีพ้นเงา ของตัวเองได้